เอาละครับหมายเลข 7ทัศนนครครับ เอาละครับหมายเลข 4โอ้ได้หมายเลข 9โอ้ จังหวะ นะครับ ไปแล้วครับท่านพลิกบ้างครับ โอ้ธงขึ้นครับล้ำหน้า เบอร์ 6ออก 1เข้าครับ ยิงยาวไปแล้วครับทัศนนคร 96 4ครับโอ้โดนตัดบอล18ของทัพพริกนี่เร็วครับตัวจี๊ดตัวเร็วครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับส่งบอลข้ามถนนมาให้ด้วย ขอบคุณเป็นอย่างสูง ก็ขอรบกวนนะครับ ทุกความร่วมมือ นะครับขยะนะครับตอนนี้มีถุงดำแขวนตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อสะดวกในการเก็บง่ายๆขอบคุณทุกความร่วมมือ ทำพิษ ขึ้นซ้ายไม่ได้ไปขึ้นทางขวาครับตอนนี้ โอ้ บอลหลอกไปนะครับในชุ่มครับทำพิษ ฟรีคิกของทัศนนครครับ เอามาแล้วครับ หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งโดนลุมสองครับ23ตัดบอลไปแล้วครับ7ครับโอ้7เปลี่ยนฝั่งมาเล่นแล้วครับ ยังไม่ผ่านครับ23 23ทำพิษหนึ่ง หนึ่งทัศน์ไปแล้วครับหมายเลข3ทันหรือไม่ครับเจ้าพี ทันครับโยนโอ้โหไม่มีผู้เล่นของทัศนนครครับ โอ้ตัวเล็กตัวเล็กที่ส่วนใหญ่ในสนามนี่เร็ว นะครับมาแล้วครับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งทิ้งไปทางขวาครับโล่งๆแล้วครับ หมายเลข3โยนไปโอ้ หลุดบอลครับยิงครับโอ้ เป็นประตูอีกแล้ว